ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ได้ทรงสืบสานต่อพระราชภารกิจ ในการบริหารราชการแผ่นดิน ตามที่ได้ทรงรับการฝึกฝนมาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบรมชนกนาถด้วยพระปรีชาสามารถอันชาญฉลาดยิ่ง ดังจะเห็นได้จากพระราชภารกิจ เนื่องในการบริหารราชการแผ่นดินและการปกครอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงวางแนวทางอันเป็นรากฐานไว้เบื้องต้น เมื่อทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์พระนครแห่งใหม่แล้ว โดยในลำดับแรก พระองค์ทรงจัดการบริหารราชการส่วนกลาง โดยทรงจัดสรรพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีให้กำกับราชการแผนกต่างๆ ตามความสามารถ ความเชี่ยวชาญ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระ และทรงชักนำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ตามที่ทรงมุ่งตั้งพระราชหฤทัยไว้ เช่น การปกครองในส่วนภูมิภาค ทรงวางนโยบายกำกับหัวเมืองฝ่ายเหนือ และหัวเมืองฝ่ายใต้ไปพร้อมๆกัน ทางด้านหัวเมืองฝ่ายเหนือ ซึ่งได้เข้ามารวมอยู่ในขอบขันธสีมา ในฐานะเมืองประเทศราช ตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี และสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วนั้น ทรงโปรดให้ตั้งเชื้อสายเจ้าเจ็ดตนปกครองหัวเมืองในตำแหน่งต่างๆ เป็นบำเหน็จความชอบในราชการสงครามศึกเก้าทัพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สืบสานด้านพระราชมัยตรี โดยทรงยกฐานะเจ้ากาวิละเจ้าเมืองเชียงใหม่ ขึ้นเป็นพระเจ้าเชียงใหม่เป็นองค์แรก พระเจ้าเชียงใหม่ได้ช่วยทำนุบำรุงปกครองดูแลบ้านเมือง ได้ครองหัวเมืองฝ่ายเหนือด้วยความจงรักภักดีสืบมา ด้านหัวเมืองฝ่ายใต้กรุงเทพมหานคร มอบให้เมืองนครศรีธรรมราชกำกับดูแลหัวเมืองต่างๆมาแต่เดิม ได้ทรงโปรดให้จัดบุคคลที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยมียศบรรดาศักดิ์ตามธรรมเนียบข้าราชการของเมืองนครศรีธรรมราช เช่น ทรงตั้งเจ้าพระยานครศรีธรรมราช น้อย ต้นตระกูลณนคร พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นเจ้าพระยานครศรีธรรมราช ทรงโปรดให้เชิญตราพระราชสีห์ไปในพิธีตั้งเจ้าเมืองณพระวิหารหลวงลานพระบรมธาตุตามธรรมเนียม และยังทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้เจ้าพระยานครศรีธรรมราชใช้ตรารูปดอกบัวรูปนกเป็นตราประทับสั่งราชการให้เป็นเกียรติยศ นอกจากนี้ยังทรงวางระเบียบกำหนดหน้าที่ของกรมการฝ่ายต่างๆของเมืองนครศรีธรรมราชในการปกครองราษฎรชาวเมืองให้มีความร่มเย็นเป็นสุข เช่น กรมยกระบัดมีหน้าที่พิจารณาความนานาประเทศ กรมมหาดไทยให้ร่วมพิจารณาความอาญาอุทธรณ์ของราษฎร กรมคลังมีหน้าที่จัดเก็บรายได้จากส่วยขนอนจังกอบ ทั้งโปรดให้มีพนักงานประจำเทวสถานของพราหมณ์ ในหมวดคุ้มข้าพระบรมธาตุ ข้าพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองอย่างครบถ้วน ด้วยพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรอันยาวไกล ในการปกครองบ้านเมืองทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ดังนี้ บ้านเมืองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงมีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าตลอดรัชกาล จากพระราชอุตสาหะ พระอัจฉริยภาพในพระองค์โดยแท้